ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีทั้งสองท่านและก็คุณผู้ชมนะฮะวันนี้วันศุกร์ครับผมแน่นอนครับว่ายังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงนะฮะกับผมฟีรัตนนท์นอสุวรรณนะครับผมกับรายการคมชัดลึกบันเทิง สเปเชียลนั่นเองครับสำหรับเบรกแรกเบรกนี้นะฮะไปดูสักหน่อยครับว่าวันนี้นั้นมีข่าวบันเทิงอะไรร้อนๆทิ้งท้าย week กันบ้างครับไปกันเลยฮะในช่วงของบันเทิง On Stage ครับ
กระแสพุ่งแรงไม่แพ้ใครจริงๆครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดจากเรื่องเล่าเขย่าวขวัญในกระทู้พันทิปสู่ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่แฟนๆนั้นต่างตีตั๋วเข้าชมกันจนทุบสถิติภาพยนตร์ไทยที่เปิดตัวสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของปีนี้และตอนนี้นะฮะก็คืบคลานสู่ สี่ร้อย ล้านบาททั่วประเทศแล้วหลังจากที่เข้าฉายได้เพียง เจ็ด วันเท่านั้นแต่แม้ว่าจะประสบความสำเร็จเรื่องรายได้ธี่หยดก็ไม่วายเจอดราม่าครับว่าคัดหน้าตานักแสดงมาไม่สมบทบาทเพราะหน้าตาดีเกินไปขณะที่ก่อนหน้านี้นั้นผู้กำกับได้ออกมาชี้แจงไปเรียบร้อยแล้วล่าสุดครับหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะหนึ่งในนักแสดงนำซึ่งรับบทเป็นลุงยักษ์ก็ออกมาชี้แจงประเด็นนี้ครับว่า
ก็ก็เข้าใจในมุมมองของของเอ่อคนคนที่อาจจะคอมเมนต์ในเรื่องนี้นะครับผมเพราะว่าเอ่อก็เข้าใจว่าบางครั้งเอ่อในยุคสมัยก่อนเอ่อภาพของเอ่อเอ่อเรื่องของสรีระหรือว่ารูปร่างหรือผิวพรรณเนี่ยแดดบ้างไหม้บ้างผิวดำผิวคล้ำบ้างอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นมุมมองของแต่ละคนอะไรเงี้ยแต่ก็เอ่อ ผมก็ว่า cast นี้ก็ถือว่าเป็น cast ที่ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง การร่วมงานกับน้องๆทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของผมเพราะผมรู้สึกว่าเอ่อผมได้ได้ได้ feel ความเป็น เป็นนักแสดงตอนนี้ผมก้าวเข้ามาในวงการใหม่ๆ
ถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องครับสำหรับพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์นอกจากฝีมืองานแสดงแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องหัวใจที่หลายคนนั้นยังสงสัยอยู่ว่าสรุปแล้วความสัมพันธ์ของพระเอกหนุ่มกับนางเอกรุ่นพี่อย่างแอฟทักษอรเป็นอย่างไรกันแน่ท่ามกลางที่เมื่อวานนี้ สอง พฤศจิกายนเหล่าทัพสื่อมวลชนสายบันเทิงก็กรูไปที่งานอีเวนต์ที่เจ้าตัวไปร่วมงานหวังว่าพระเอกหนุ่มนั้นจะได้แย้มคำตอบแต่ทว่าก็ชวดกันยกแผงซึ่งคาดว่าเจ้าตัวนั้นน่าจะไปตอบเรื่องทั้งหมดในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ขณะที่นนกุลนั้นก็ตอบหนึ่งเรื่องก็คือซีรีส์วายอย่างเรื่องหอมกลิ่นความรักที่ติดเทรนด์อันดับหนึ่งมาอย่างต่อเนื่องและคืนนี้ก็ต้องส่งตัวละครนั้นกลับสู่นิยายก็คือลาจอนั่นเองคนไหนที่เป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้ก็สามารถรอชมกันได้
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ อี พี สิบสองนะครับ อี พี สุดท้ายก็จะจบเลยนะครับ ก็หวังว่า จะได้เจอทุกคนที่โรงหนังนะครับ หรือถ้าไม่ไม่มีโอกาสได้เจอก็ฝากติดตามทางบ้านด้วยนะครับ
ลุ้นไหม
รู้สึกใจหายไหมคะมันมันจะจบแล้วมามันจะจบแล้ว
ก็ใจหายเหมือนกันครับ เพราะว่าอยู่กับเรามา สิบสอง ปีแล้วก็ถ่ายกันมาเป็นปีครับแต่สุดท้ายก็ดีใจครับที่มันเดินทางมาถึงจุดที่ตัวละครเรา ได้ได้มาถึงจุดจุดที่ happy แล้ว
spoil ได้ไหมคะว่า อี พี สุดท้ายแฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้าง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปดูที่ตอนดีกว่าครับผมยังไม่อยาก spoil ครับ
และในช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะสองหนุ่มคู่จิ้นนะฮะอย่างคุณจอและก็คุณฟลุกนั้นนะครับก็ได้มาเปิดใจครับว่าสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่ของเขาที่โคจรมาเจอกันครั้งแรกนั้นนะครับที่เป็น feel แวมไพร์เป็นเรื่องราวแบบไหนวันนี้เนี่ยเขา spoil มาให้ฟังกันแล้ว ติดตามกันเลยฮะ
ต้องปรับอะไรเลยครับ ไม่ผมว่าไม่ต้องปรับอะไรเลย เพราะว่าเอ่อเราเองก็ในฐานะนักแสดงคือเขาให้รักใครเราก็ต้องรักคนนั้นให้ได้ มันเดี๋ยวเราเหตุผลมันก็ไม่บางทีความรักมันไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรื่องความสนิทมันก็สนิทกันอยู่แล้ว เพราะว่าผมกับฟลุ๊คไลฟ์สไตล์คล้ายกันมากพูดภาษาอังกฤษเล่นบาส มันร้องเพลงชอบร้องเพลงเหมือนกัน แต่นี่ร้องเพลงเพราะอันนี้ร้องเพลงไม่เพราะ ก็ <laughs> อยากให้ ทุกคนนะครับรอติดตามชม Mygoldenblood นะครับเลือดของนายลมหายใจของฉันนะครับ ซีรีส์นี้ก็จะเป็นแนว romance drama period แล้วก็มีแอคชั่นด้วย เป็นซีรีส์ที่แบบผมคิดว่าทุกคนน่าจะไม่เคยแบบมีประเภทนี้มาก่อน เราสองคนก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ได้บทนี้ แล้วทีมที่เราทำงานด้วยกันมาเนี่ยก็รู้สึกว่าทุกคนตั้งใจมากๆ ซี จี รับรองว่าเจ๋งแน่นอนนะฮะเห็นแบบนิดนึงแล้ว แล้วก็รวมถึงผู้กำกับเขาก็พี่อาร์ตเขาก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆ ก็ใครที่อยากจะ hop หรือว่ากระโดดขึ้นเรือจอร์จฟลุ๊คหรือฟลุ๊คจอร์จมาร์คตอง ยินดีต้อนรับนะครับครับ
และในช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะป๊ายปายนั้นนะฮะออกมาเปิดใจกับทีมข่าวคมบันเทิงของเราครับว่าตอนนี้นั้นตัวเองลุยธุรกิจหนักเลยทีเดียวครับแต่ก็งานในวงการบันเทิงนั้นก็ไม่ทิ้งครับพร้อมบอกครับว่าตอนนี้นั้นกำลังเตรียมตัวเรียนเกี่ยวเรื่องของการบริหารธุรกิจควบคู่ไปด้วยฮะ
ใช่เป็น ซี อี โอ ตัวน้อยเราก็ถามว่าชินไหมมันก็มันก็ไม่ค่อยชินบางบางครั้งมันก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ยิน ก็จะพยายามดำรงตำแหน่งให้ ให้คุ้มค่าแล้วก็มีความสุขที่สุดครับ อ่าปีหน้ามันจะเป็นการรับงานโดยผ่านผ่านทางเราเองผ่านทางผู้จัดการ เราก็อาจจะมีมีเฟดลงมาแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ลงมาเยอะขนาดนั้นครับ เพราะว่าเราจะทุกวันนี้เราก็ทำงานควบคู่กันอยู่ อ่า แต่ก็มันก็ยังไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่เราเลยอ่าอาจจะเฟดไปทางธุรกิจสักนิดหน่อย ถ้าธุรกิจคงตัวแล้วเราก็จะมา ใช่ครับ
และแว่วๆครับว่าป๊ายปายนั้นนะครับได้ชวนนุกธนดลมาร่วมธุรกิจด้วยจะเป็นแบบไหนก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมครับผมแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ happy มีความสุขในวันศุกร์สัปดาห์นะครับสวัสดีครับ